เหลือบัดนี้สิบนิ้วยกเสเก้าฟังผมเล่าประวัติการนี้แล้ว ความเปลี่ยนมาของวัดและถิ่นฐานอารามโกมอุโบสถบำเพ็ญสร้างภาวนามาแต่ก่อนคู่อีสานวัดปากน้ำมาถึงเท่าปัจจุบัน อดีตการมาแต่ครั้งสงครามโลกเทือที่สองนิมิตหมายพระมงคลธรรมวัฒน์ท่านเจ้าคุณว่าจริงแท้ หลวงพ่อเงินที่เฮาไหวหรือบูชาทุกเศร้าคำท่านเจ้าคุณมงคลธรรมวัฒน์ตัวละท่านเพิ่นฝันพอกะจังเอา สีปะขาวมาบงสีบอกกล่าวในความฝัน มหัศจรรย์ยามราตรีรัศมีแสงจามมีเจ็ดสีประกายฟุ้งลงมาอินเขตวัดป่าพระพิฆเนศวรเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้าให้จื้อจำ บุงสะพังวัดปากน้ำกะลือซื้ออำเภอเมืองขึ้นจังหวัดอุบลตั้งแต่ดนนั่นมาแล้วเหรียญพอเงินความหนากว้างองค์จริงจังตั้งตางานข้างกลองทัพโบราณตีเวียงจันทน์ชนะได้สมัยนั้นหลวงพ่อเงิน เพิ่นอัญเชิญในซอยป้องย้ำออกทัพจับศึกระลึกถึงความศักดิ์สิทธิ์คู่แผ่นดินสยามได้ หลวงพ่อชัยหลังสร้างดินอีสานที่เฮาอยู่เจ็ดร้อยปีที่พบพ่อแต่เข้านั้นพุทธกาลประวัติการครั้งนั้นหลายประเทศได้ลือน้ำ มีศรัทธาทั้งเก่งขามทั่วทั่วไปคนไทยปลื้มไผสิลืมบ่มีใดมรดกแผ่นดินไทยสงวนไว้รักษาที่ ขอคุณพระบารมีทุกทุกองค์เถิดกราบไหว้บูชาไว้คู่แผ่นดิน ศาสนาบ่สิ้นสร้างสมแต่ความดีงามโปรดติดตามประวัติการและรองล้ำที่จำได้ ท่านเจ้าคุณสมเด็จท่านพุทธาจารย์ประท่านเพิ่นหรือพระสังฆราชเจ้าผู้เสริมสร้างพระเมตตา เส้นเกศาเพิ่นบงไว้ในแม่แบบพิมพ์เหรียญ หรือเส้นผมเรียกเกศาให้พิจารณาด้วย แปดหมื่นสี่พันหลวงเพิ่นจัดสร้างร่วมพระสงฆ์สี่ภาคใหญ่ สิ่งสังสิทธิ์เหนืออีสานนอกใต้มาโฮมไว้วัดป่าเฮา พิฆเนศวรตัวละเจ้าที่ขุดพบหาบังเอิญเหรียญพอเงินนั่นคือกันที่คนเห็นแต่ปางนั้นจังมีเงินมาตุ้นสร้างอุโบสถที่โดดเด่นเฮาจังเห็นถูกมือนี้ป่าจากไว้หอดสัวเหรียญ ท่านเจ้าคุณมงคลธรรมวัฒน์เพิ่นกะเน้นซุ้มสาวกโอ้ย ซุ้มส้นกลุ่มภาษาวก สร้างอุโบสถเพื่อบำเพ็ญธรรมะว่าต่อไปดอกนอปาม หลายสาขาหลายเมืองบ้านมาร่วมกันทำบุญใหญ่สมโพธิองค์หลวงพ่อเงินกว่าใดขันจำใดกะอย่าลืมเสาร์ที่แปดตัวละไป โอ้ยส่วงระหว่างเดือนมีนาพระราชทานพระเพิ่งศพท่านเจ้าคุณเฮาพร้อมแปดมีนาสองพันห้าหรือสองพันห้าห้าหนึ่งความดีงามไผสร้างไว้บุญสิได้แก่เจ้าของ เชิญพี่พี่น้องน้องทุกอาชีพทุกสาขาร่วมมหาราชทานเพลิงศพระลึกคุณอันดีล้นเสียทุกคนทั้งชาวบ้านประชากรเอ้ยทุกหมู่เหล่าพร้อมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาโฮมเตอม ว่าซอยงานว่าซอยงานนานวลนวล โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยละนะ เหลือบัดนี้สิมียกเสเก้าฟังผมเล่าประวัติการนี้แล้ว ความเปลี่ยนมาของวัดและถิ่นฐานอารามโกมอุโบสถบำเพ็ญสร้างภาวนามาแต่ก่อนครูอีสานวัดปากน้ำมาถึงเท่าปัจจุบัน อดีตการมาแต่ครั้งสงครามโลก